หนีร้อนมานอนแพที่แพมัลดีฟเอราวัณกาญจนบุรี จ่ายหลักร้อยได้วิวหลักล้าน งบไม่บานปลายแค่เพียงคนละ 599 บาท ราคานี้นะคะ รวมอาหารเช้าและก็เมนูหมูกระทะเรียบร้อยแล้ว แพพักที่นี่นะคะ เดินทางสะดวกมาก ที่พักนะติดถนนใหญ่
ไม่เสียเวลานั่งเรือเข้าเขื่อน
ห้องพักนะก็มีให้เลือกหลายแบบนะ จะพักเดี่ยวพักคู่หรือมาเป็นหมู่คณะนะ หรือจะมากับน้องหมาน้องแมวเนี่ยที่นี่เขาก็มีบริการที่สำคัญนะ
ค่ะ
ที่พักทุกหลังนะ ติดริมน้ำอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ครบครันคนจะบอกว่าที่นี่นะ
อุป ทุก
มีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากๆเลย มีทั้งนั่งแพเปียกชมวิวธรรมชาติ
ปั่นเรือเป็ด พายเรือคายัก
และที่สนุกสุดๆ ก็คือเด็กๆ ได้กระโดดน้ำหน้าแพโอ้ยบอกได้คำเดียวเลยสนุกมาก สนุกกับการเล่นน้ำแล้วนะ พอตกเย็นเนี่ยเราก็มาฟินกับหมูกระทะหน้าแพชมวิวแม่น้ำหุบเขา
ใครอยากมาสัมผัสวิวและบรรยากาศแบบนี้นะคะ แนะนำให้มาเลยนะที่แพมัลดีฟเอราวัณกาญจนบุรี
เขียนแบบนี้นะ
ไปเที่ยวกัน